สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้ เราก็มาดูพระกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นพระของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ แห่งวัดเกริ่นกฐินนะครับ รุ่นเจริญพรนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ ก็พระชัยวัฒน์นะครับ นะอันนี้เป็นเซตคู่เลยนะครับ นี่ครับกล้องลักษณะกล้องนะครับ กล้องเดิมๆเลยนะครับ จากวัด นี่นะครับ รุ่นเจริญพรนะครับนี่ลักษณะกล้องนะครับ ก็ให้เพื่อนๆจำไว้ก็ได้นะครับ นี่นะ จำไว้นะครับ เป็นลักษณะนี้กล้อง นี่หมายความเก่าของกล้องเนี่ย เนี่ย เนี่ยเลขล้านที่ทำเนี่ย เนี่ย เบอร์ล้านเนี่ยก็บ่งบอกความเก๋เก๋แท้ได้เหมือนกันนะ แต่เราก็ไม่ต้องจำมากนะครับ เราพิจารณาได้แต่ก็ไม่ต้องจำเยอะนะครับ เนี่ย จะมีทั้งพระชัยวัฒน์แล้วก็เป็นพระกิ่งนะครับ อยู่ในกล้องเดียวกันนะครับ เราก็เริ่มจากพระกิ่งก่อนเลยนะครับ นี่นะพระกิ่งพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ รุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ หลวงพ่อเพี้ยนเนี่ย พุทธคุณดีมากนะครับ เนี่ย วัดเกริ่นกฐินนะครับ ท่านก็เพิ่งจากไปได้ไม่นานนะครับ นี่ นี่ จะมีการต่อโค้ดนะครับจะเพื่อนๆจะเห็นเลยนะ นี่โค้ดอยู่ทางด้านซ้ายมือเราเห็นไหม ลักษณะโค้ดจะตอกอยู่บริเวณนี้เห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหมนี่เลขโค้ดนะตอกอยู่บริเวณนี้นะครับ เลขโค้ดนี่ก็ตอกโค้ดเหมือนกันนะ นี่ตอก number นะนี่ตอกโค้ดเห็นไหม จำนวนการสร้างชัดเจนนะครับ รุ่นนี้ นี่ความสวยงามเห็นไหม สวยงามมากนะครับ รุ่นนี้ เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะครับ นี่เพื่อนเห็นไหม ก็พระกิ่งเนี่ยเราก็ต้องดูความคมชัดของพิมพ์เป็นหลักนะครับ เนื่องจาก พระกิ่งรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่เป็นพระใหม่นะครับ ไม่ใช่พระเก่าอะไรนะครับ ความคมชัดของแม่พิมพ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องคมชัดเห็นไหมว่าความลึก เพื่อนๆเห็นไหมความลึกของบัวเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับ แต่ใต้ฐานเนี่ย นี่ครับมียันอยู่ใต้ฐานด้วยนะครับ นี่ลักษณะนี้ ก็ต้องดูให้ความคมชัดของยันของอะไรต่างๆเนี่ย ดูว่ามีความตึงความคมนะครับ ย้ายยันเนี่ยตื้นย้ายเบือนะครับ ให้มันคมๆเข้าไว้นะครับ นี่ครับคมๆเข้าไว้ พระกิ่งเนี่ย เราก็ต้องดูความคมนะครับพระต่างๆเนี่ย ให้ดูความคมเป็นหลักได้เลยนะครับ เพราะว่าเก๋เนี่ยมันเก๋ไม่ได้หมดแหละแต่ความคมเนี่ยมันจะเก๋ลำบากนะครับ เนี่ย อย่างเช่นพระองค์เนี่ย เนี่ยเราก็ดูพิมพ์ทรงนะครับ พิจารณาพิมพ์ทรงต่างๆเนี่ย เอ่อผมให้ให้ข้อสังเกตนะว่าว่าบัวเนี่ยว่าหัวเนี่ยบริเวณเกเกศาของท่านเนี่ย เนี่ยบริเวณเกศาเนี่ยนะ จะต้องมีความคมชัดนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม ว่าเกศาเนี่ยกลมเป็นเม็ดเลยนะครับ คมชัดมากนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ นี่เลยนะ แล้วตานี่ลึกๆนะครับ ความคมชัดเนี่ย ผิวพรรณของพระเนี่ย เกไม่เหมือนหรอก เกได้ยากมากนะครับ ผิวพรรณต่างๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยนะ ว่าความคมชัดของพิมพ์ทรงเนี่ย พระยิ่งพระใหม่ด้วยแล้วเนี่ย ต้องยิ่งมีความคมชัดนะครับ อย่าให้เป็นตื้นอย่าให้มันเบลอนะครับ นี่ นี่เลย ความคมชัด ให้ดูทุกมุมนะ ช้าๆนะ เพื่อนๆก็ก่อได้นะครับ แต่ว่าผมจะไปให้ช้าที่สุดนะ แล้วพระมีโค้ดเนี่ย ผมก็บอกย้ำอีกครั้งนะครับ จำโค้ดเป็นหลักนะ ให้เนี่ย ให้เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ นี่โค้ดของรุ่นนี้ ตอกอยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่ หน้าตาของพระรุ่นนี้ นี่จำพิมพ์ทรงให้แม่นๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มมาส่องหน้าพระกันชัดๆนะครับ แบบไม่ต้องรีบนะครับ ผมจะเริ่มส่อง เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้จำเอกลักษณ์ต่างๆนะครับ ของพระ รุ่นนี้นะครับ ให้ได้ใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ เอาเลยครับ เริ่มจากหน้าก่อนนะครับ นี่ นี่ครับหน้านี้เลยครับ หน้าพระ นี่นะจำแม่นๆเลยนะเพื่อนๆ หน้านี้เลยนะ ดูเนี่ย ผมมาจำเห็นไหม ว่าเกศาของท่านเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดเลยนะครับ คมชัดเป็นเม็ด ไม่ตื้นเบลอเลยนะ แล้วดูหน้าเนี่ยเห็นไหม ว่าหน้าท่านเนี่ยคมชัดลึกนะครับ ไม่มีการตื้นเบลอนะครับเนี่ยแล้วพวก เนี่ย พวกร่องต่างๆเนี่ยคมชัดลึกนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยดูร่องรอยต่างๆเนี่ย ว่ามีความคมชัดมากเลยนะครับ ไม่มีการตื้นเบลอเลยนะครับ เนี่ยคมชัดมากนะครับเนี่ยดูดิ เพื่อนเห็นเลยนะ เนี่ยว่าเม็ดพวกนี้มีความคมชัดมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ เนี่ยต้องดูให้คมๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่าให้ตื้นอย่าให้เบลอนะพระต่างๆเนี่ย เนี่ยผมให้เพื่อนๆพิจารณาทุกมุมนะ เนี่ยช้าๆเลยนะ ให้ดูมือดิ ตึงเป๊ะเลยนะครับ ร่องต่างๆเนี่ย คมชัดนะครับเนี่ยไม่ตื้นเบลอนะ นี่นะแล้วหน้านี่จำแม่นๆนะครับหน้านี้ นี่นะ เพื่อนจำไว้เลยนะหน้านี้นะครับแล้วเสียดเนี่ยเป็นเป็นเม็ดเลยนะ อืม ดูจากด้านข้างมั้งนะ เห็นไหมเม็ดเป็นเม็ดเลยนะ แกะรอได้สวยงามนะเนี่ยเห็นไหม สวยงามมากนะครับรุ่นนี้ นี่นะ นี่ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับด้านหน้านะเราก็มาดูด้านหลังกันนะ ดูเม็ดผมเนี่ย เห็นไหม กลมเป็นเม็ดนะครับเนี่ยไม่ตื้นเบอร์เลยนะ นี่ดูนี่ลักษณะนี่เห็นไหม ดูกลมๆชัดๆนะแม่ สวยงามจริงๆนะครับ นี่นะหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะ นี่นะเลขโค้ดนี่ตอกบริเวณนี้นะครับ นี่เลยนะโค้ดตอกบริเวณซ้ายมือเรานะ นี่ เห็นความคมชัดไหม คมชัดนะนี่แล้วก็นี่ตอกดีอีกทีนะ นี่นะมีโค้ดตรงนี้อีกทีนึง นี่นะโค้ดตรงนี้อีกตัวนึงนะ เห็นไหมว่ามันเป็นโค้ดตอกเห็นไหมเพื่อนๆเงียนดูเดี๋ยว จะเห็นความคมของการตอกลงไปนะ นี่เราพิจารณาง่ายๆนะว่าเป็นโค้ดตอกนะครับ นี่นะ นี่วัดเกริ่นกฐินนะวอทอ นี่ตรงนี้เลยนะมีต่อโค้ด แล้วก็ด้านตูดนะ ตูด นี่เลยนะตูดฐานเป็นนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่เลยจำแม่นๆนะครับ ความคมระดับไหนจำไว้เลยนะครับ นี่นะประมาณนี้นะ สำหรับใต้ฐาน นี่ นี่ครับรุ่นนี้สวยงามนะครับ นี่ครับสำหรับพระกิ่งก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเรามาดูพระชัยวัฒน์บ้างนะครับ นี่ครับเราจะไปเริ่มดูพระชัยวัฒน์กันนะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับรุ่นนี้พระชัยวัฒน์องค์เล็กนะครับนี่ครับสวยงามเป็นหนึ่งรุ่นนะครับ นี่พระชัยวัฒน์เลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเลยนะว่าพระชัยวัฒน์มี การแกะที่ยิ่งงดงามนะครับผมชอบมากเลยนะแกะได้สวยมากนะครับสำหรับพระชัยวัฒน์เนี่ยเห็นไหมองค์เล็กๆนะครับแต่สวยงามนะครับ นี่อันนี้ก็มีต่อโค้ดอยู่บริเวณล่างด้านหลังกันนะครับ นี่นะโค้ดอยู่นี่ เพื่อนเห็นไหม อันนี้ก็มีต่อโค้ดเหมือนกันนะนี่อยู่ด้านหลัง องค์เล็กสวยงามนะครับ เราก็เริ่มเริ่มส่องกันเลยนะครับ นี่นะหน้าพระชัยวัฒน์นี่นะ นี่นะดูให้หน้านี้นะครับ เห็นไหมว่ามีความคมชัดนะครับ ไม่ตื้นไม่เบลอนะครับนี่เห็นไหม ลองจีวงจีวรเนี่ยคมชัดนะครับ ยายตื้นใช้เบอร์เนี่ยมือเนี่ยเห็นไหม เนี่ยลองมือเนี่ยคมชัดนะครับ เนี่ยบัวต่างๆเนี่ยต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมความคมชัดเนี่ยมันต้องมีนะพระ นี่เลยนะร่องบัวร่องอะไรเนี่ยแล้วหน้าพระชัยวัฒน์เนี่ยจำแม่นๆนะ หน้านี้นะครับ นี่นะช้าๆเลยนะจำไว้ นี่นี่นะพระศกนี่เป็นเม็ดเลยนะครับ นี่นะ ด้านหลัง เห็นไหมบัวนี่เป็นเม็ดๆเลยนะบัวเอ้ยไม่ใช่ผมเกษาครับ พระศกเป็นเม็ดๆคมๆตึงๆนะครับ นี่ต่อโคด้วย ไม่ชัดนะ ต่อโค้ดบริเวณด้านหลังนะ นี่ตรงนี้ ไม่ชัด เนี่ยต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะ วอท่อเหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกัน ตอกเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ทางด้านหลังนะครับ นี่ นี่ด้านข้างด้านด้านล่างนะครับ ไม่ไม่ชัดนะ ชัดละนี่นะด้านล่างนะ นี่ไหมความเรียบตึงของโลหะเนี่ย มีร่องรอยนะการตะไบ คมชัดนะครับ รุ่นนี้ต้องดูให้คมๆนะครับชัดๆยายตื้นยายเบอร์ เนี่ยครับ เราก็จะได้พระเทแล้วนะครับแต่ พระกิ่งแล้วก็พระพระชัยวัฒน์รุ่นเจริญพรของหลวงพ่อจิตวัดหนองเอ้ยของหลวงพ่อเพียรวัดเกริ่นกฐินนะครับโทษทีนะครับ เนี่ยดูไม่ยากครับดูไม่มีความคมชัดนะครับ พิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยมันต้องคมชัดอยู่แล้วนะครับ นี่นะพระของหลวงพ่อเพียรเนี่ย สวยงามนะรุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะเพราะแกะได้สวยงามมากนะ นี่งามอย่างนี้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพระของ หลวงพ่อเพียรนะครับแห่งวัดเกริ่นกฐินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพระ เป็นพระชัยวัฒน์แล้วก็พระกิ่งนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยงามทั้งสองทั้งสองรุ่นเลยนะทั้งสองแบบเลยนะรุ่นเดียวกันนะครับแต่มีสองแบบนะครับ อันนี้ก็ ผู้ใหญ่ห้อยได้เด็กห้อยดีนะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็น่าใช้นะครับ น่าเก็บ น่าสะสมนะครับ ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แกะได้สวยงามมากนะครับ นี่เลยนะ รอได้เต็มดีมากเลยนะครับ รุ่นนี้ โค้ดก็มีนะครับ ทำให้เล่นง่ายเข้าไปอีกนะครับ นี่ นี่ แต่ผมอยากแนะนำนี่ สวยงามมากนะ ผมชอบมาก นี่ เหล็กดีนะครับ สวย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ผมจะเอาพระแท้ พระดีที่น่าใช้มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ